โอ้โห เดี๋ยว สวนสายนัว
สายนัวคือ
สต็อกใหญ่ที่นี่ พันไม้ สายนัวแปลว่าใส่ชูรสเยอะครับทุกคน โอ้โห นี่ ต้นพะยอม ต้นมะหว้า
คือสิ่งที่เราเห็นแล้วเราแปลกใจคือประเทศไทยทำทางไปในป่าไปในภูเขา เพื่อสิ่งใดเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะรู้นะฮะ
ดูดิ
ถนนก็คือนำสิ่งที่เป็นความเจริญนะฮะถนนดีเราก็จะมีร้านค้า มีการเข้าถึงชุมชนนะฮะกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนเนี่ยชุมชนก็จะมีรายได้ คือทำธุรกิจอย่างเช่นแคมปิ้งอย่างที่เราตามมาเนี่ย
เนี่ย นั่นแหละ
เราตามเข้ามาในป่านะบ่าวต้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดถนนไม่ดีเราไม่มาดิ
ไม่มา ไม่มา ไม่มา
โอ้ ป๊าดโธ่
สุดยอด สุดยอดมากครับ เราตามหาที่บ้านเราแบบนี้วันหนึ่งไม่เจอนะ แบบนี้ไม่มีนะ
ในป่า
สะอาดสะอาดแบบนี้แล้วก็ถนนดีๆ แบบนี้อะ
ในป่ายังเจริญ
ในป่ายังเจริญแบบนี้ ดูดิ ทางไปเขาทุกคน
โอ้โห
เป็นเขา ภูเขา
เกินไปแล้ว คือบ่าวต้นนะ สำหรับคนที่อยู่บ้านเราเนาะ
ครับ
เขาก็จะเห็นถนนแบบนี้เป็นทางเกวียน เป็นหลุมเป็นดิน
ครับ
ถ้าเขาเริ่มไม่เห็นเขาจะเชื่อเราไหมเนี่ย
เอ้า บางคนเขาก็ไม่เชื่อนะ บางคนเขาก็เถียงนะ เถียงว่าประเทศไทยก็มีแต่ถนนอย่างกรุงเทพนั่นแหละดี
อ๋อ แล้ววันนี้ก็ต้องพิสูจน์นะครับบ่าวต้นว่าเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้ว ห่างจากกรุงเทพ 100 กว่ากิโลเมตรเนี่ย
100 กว่ากิโลอ่ะ อันนี้คืออยู่จังหวัดสระบุรีนะทุกคน
ไฟสองทางก็ยังเป็น LED ตลอด
ไฟสองทางนี่แปลว่า LED นะ โซลาร์เซลล์ด้วยนะ ไฟโซลาร์เซลล์แต่หลอด LED ทุกคนดูดิ โอ้ สุดยอดมากนะทุกคน สุดยอดมาก
คือวันนี้บ่าวต้นก็มาพิสูจน์แล้วนะครับ วันนี้คือวันหยุดของบ่าวต้นนะฮะ มาพิสูจน์ว่าถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆ คนคิดว่าจะดีแต่อยู่ในกรุงเทพ โอ้ อันนี้จะลงเขาเลยบ่าวต้นนี่ นี่ลงจังหวะโค้ง และลงเขา
อันนี้ก็เป็นตลาดขายปุ๋ยสำหรับต้นไม้ ฮอร์โมนอะไรของปุ๋ย โอ้โห ทุกคน มาแล้วนี่ ทุกคน มาแล้ว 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 ว้าว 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 พี่น้องเอ้ย
วิวสวยมากเลย
สุดยอดมากครับทุกคน นี่ โอ้ย นี่แหละสิ่งที่บ่าวต้นชอบทุกคน สิ่งที่บ่าวต้นชอบเขา มันก็เป็นแบบนี้แหละนี่ วิวแบบนี้แหละที่บ่าวต้นตามหา
โอ้
แบบชิลๆ จนลืมเลยว่าเราจะไปไหนกัน
ใช่
อยากจะหยุดเวลาตรงนี้ไว้
วัดป่าสว่างบุญ
แว้น ถ้าเป็นแว้นก็แว้น แว้นในเมืองกับแว้นตรงนี้ แว้นตรงนี้น่าจะแบบชุ่มฉ่ำใจมากนะ เป็นป่าต้นไม้ภูเขา
โอ้ บ่าวแจ๊บ
ภาพ
น้ำตกอะไรนะ
ปาโธ่ บ่าวแจ๊บ
ด้วยนั่นน่ะ
เหมือนอยู่ในความฝันเนาะ เพราะจากภาพที่เราเคยเห็น จากภาพที่เราเคยอยู่ที่บ้าน จะเป็นถนนดิน จะเป็นถนนโคลน จะเป็นทางไป เป็นทางเกวียน แต่มาเห็นแบบนี้แล้ว เราคิดว่ามันคือความจริงหรือ
และนี่ใช่ไหมอาจารย์
นี่
เส้นทางที่เราจะไปกันเนาะ
ทางที่เราจะไป
โอ้โห
ทางเราจะไปกางเต็นท์กันนะเนี่ย อันนี้แบบว่าภาครัฐเขาอำนวยความสะดวกให้คนที่มีพื้นที่กางเต็นท์ข้างในนะ
คนที่ธุรกิจ
คนที่มีธุรกิจนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าคุณมีธุรกิจแล้วคุณสร้างทางไปเองนะ ไม่ใช่นะทุกคน
คือบ่าวต้น ถ้าเกิดถนนไม่ดี ผมก็ไม่มาทำนะ กลัวคนไม่มา
นั่นแหละ
คือเมื่อไหร่ก็แต่ถ้าผู้คนน่ะมีธุรกิจแน่นอนเลย นี่มันคือรายได้ของประเทศนะ ไม่ใช่อย่ามองแค่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะว่ามันคือการเสียภาษีไง ยิ่งคนมาเยอะเท่าไหร่ รายได้เขาก็ยิ่งเยอะ
โอ้ นี่
การจัดเก็บภาษีก็ยิ่งเยอะขึ้น
แบบนั้น
อันนี้คือทางไปกางเต็นท์นะพี่น้อง
เข้าป่า ทางเข้าป่าว่าซั่นเพื่อนเนาะ
ทางไปหาหน่อไม้ได้บ่าวต้น
ทางไปหาหน่อไม้ ทางไปหาเก็บผักติ้ว ทางไปหาเห็ดเผาะ
แหย่ไข่มดแดง
แหย่ไข่มดแดง
ไปประเทศดีปานนี้บ่
บางทีก็ทางไปเล่นไฮโลด้วยนะเนี่ย
<laughs>
ทางไปเก็บผักหวาน
เก็บผักหวานมีหมดทุกคน
โอ้
บ่าวต้นได้ยินแต่คนไทยเขาพูดว่า
ว่า
ทางไปเล่นไฮโล ทางไปหาเห็ดละโงก
ทางไปเห็ดละโงก
บ่าวต้นเชื่อแล้วทุกคน
คือเชื่อ
ไปได้บ่จะไปไหน
สุดยอดอ่ะ โอ้ ต้องมันได้แบบ มันได้บรรยากาศอะ บ่าวโบ้
บรรยากาศเลย
แบบ เอาง่ายๆ ว่า ถ้าคนบ่ได้มา ไผว่าอยากมา บ่าวหรั่งว่าอยากมา บ่าวยอดว่าบ่ได้มา มื้อนี้ต้องเสียใจ
คือแบบว่า
เสียใจอย่างแน่นอนเลย
อยากขอบคุณประเทศไทยนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวต้นสัมผัส ที่บ่าวต้นได้มา ที่บ่าวต้นได้มาเห็น บ่าวต้นยกเครดิตให้ประเทศไทย
โอ้
ถ้าบ่าวต้นไม่ได้มาอยู่ประเทศไทย บ่าวต้นก็ไม่มีโอกาสได้มาร่วมเพื่อนแบบนี้ ได้มาเห็นถนนดีๆ แบบนี้ ไม่ได้มาเห็นตำบลนี้ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างคือบ่าวต้นพูดมาตลอดว่าบ่าวต้นยกเครดิตให้ประเทศไทย ทุกคน นี่ นี่ อีก 10 ปีข้างหน้าเราจะได้กินทุเรียนสระบุรี ตอนนี้สระบุรีเริ่มปลูกทุเรียนแล้วครับทุกคน เนาะ เริ่มปลูกทุเรียนแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับทุกคน มาแล้ว โอ้โห มีสายน้ำด้วย นี่ทุกคน อะไรข้างหน้าน่ะ อะไรข้างหน้าน่ะ อะไรข้างหน้าไม่ใช่เนินนะทุกคนนะ ภูเขา ภูเขา ภูเขา
โอ้ บ่าวแจ๊บ
โอ้ สุดยอดจริงๆ ลูกสาวของบ่าวต้นก็เขาเป็นคนมีบุญวาสนานะครับทุกคน เกิดมาแค่ 3 เดือนกับ 17 วัน เขาก็ได้มาเที่ยวสระบุรีแล้ว
มีบ้านคนรวยอะ รถสี่ห้าคันจอด โอ้โห
นี่บ่าวแจ๊บ
โอ้ บ่าวโบ้
ดูดิ โอ้ สระบุรีก็มีทุเรียนต้นใหญ่แล้ว นี่ทุกคน ไร่ข้าวโพด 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 ไร่ข้าวโพด
โอ้โห
ผมก็อยากสอบถามพี่น้องคนไทยอีกว่า ไร่ข้าวโพดเขาปลูกขายฝักหรือว่าขายใบ หรือว่าขายต้น เอ้า
คือถามจังซั่น
มันมีแนวหลายขายนะ
ไผสิกินใบบ่าวต้น
เขาไปซื้อไปให้วัว
โอ้
เอาไปบดแล้วก็เอาไปฟาร์มวัว
แสดงว่าขายได้ทั้งใบ ขายทั้งผลผลิตตัว
บ่าวต้นได้ไปถามที่กาญจนบุรีว่า ใบกับต้นนี้ตันละ 300 บาท ตันละ 300 บาท หลังจากหักฝักออกแล้วนะ
โอ้
ตันละ 300 บาท ทุกคน เขาซื้อไปให้ เขาซื้อไปฟาร์มวัว นี่ทุกคน
โอ้โห ถนน
นี่คือหัวคิดและการขยันทำมาหากินทุกคน
ถนนนี่สุดยอด
ลูกสาวบ่าวต้นก็ดีใจฮ้องแอ๊วๆ อยู่ทุกคน นี่ ว้าว
เขากรี๊ด เขากรี๊ด
อยากมีบ้าน
เขากรี๊ด
บ้านแบบนี้นะ ผมจะมาหาบ่าวต้นแหละ ผมจะมา
เป็นไง
อันนี้ไม่ใช่รีสอร์ทเหรอ บ้านบ่นี่ โอ้ ไร่บุญเพิ่ม
โอ้ อันนี้
โอ้ เป็นไร่
กางเต็นท์ก็ได้ ทุกคน โอ้ มีทุเรียนด้วยทุกคน สระบุรี
มีสวนนั่นน่ะ เป็นสวนนั่นน่ะ
ว้าว ทุกคนเลย โอ้โห อาหารที่พัก ภูเขาล้อม อุ๊ย นี่ครับทุกคน สวนทุเรียนสระบุรี อีก โอ้โห ใครที่มีบุญวาสนาจังเลย นี่ทุกคนดูดิ บ้านเขาอะ ฮะ ถ้าบ่าวต้นมีบ้านแบบนี้นะ บ่าวต้นจะเลี้ยงไก่ บ่าวต้นก็เลี้ยงผัก ปลูกผัก เลี้ยงเป็ดไข่
ดูสเต็ป สเต็ปถนน
นั่นเลย
นะ โอ้โห โบ้ดู
มันเป็นยังไง
มันเป็นสเต็ปแบบลงเขาเนาะ เป็นสเต็ปสเต็ปลงไป แล้วก็จะมีขึ้นไปด้วย โอ้โห
มันสมบูรณ์แบบ มันสมบูรณ์แบบ ความเจริญ
เป็นยังไง เป็นยังไงบ่าวต้น
มันความเจริญมันอยู่กับธรรมชาติ เอาความเจริญมา แต่ว่าป่าไม้ธรรมชาติเดิมๆ ไม่หนี ไม่หนีไปไหน เข้าใจไหม
คืออยากจะบอกเลยว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนี่ยอาจจะอินไปกับการตื่นเต้นของผู้บรรยายมากกว่า
คือว่าบางประเทศนะ ถ้าความเจริญมาแล้ว ต้นไม้จะหายไป ต้นไม้จะหายไป แต่ว่าประเทศไทยนะ ความเจริญมา ต้นไม้
ยังอยู่ดิ
ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้วครับ
ต้นไม้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดฟืนหมดเลยเพื่อน มันจะหายไป
นี่เลย
เขาตัดทิ้งอ่ะ นี่ทุกคน
นี่เลย เราถึงแล้วครับวันนี้
โอ้ ถึงแล้วครับ นี่ฮะ ต้นไม้แคมป์ครับ โอ้โห
เราต้องดูก่อนนะ มีเจ้าหน้าที่ไหม
สิ่งที่บ่าวต้นเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไปหาติดต่อผู้ใหญ่บ้านไหม
บ่าวแจ๊บ สิ่งที่เราแปลกใจคือทางขึ้นภูเขาบ่าวต้น
ทางขึ้นภูเขาพี่น้อง นี่ นี่
อ๋อ นั่นน่ะทุกคน
ไอ้คอนกรีตอ่ะ
นี่
โอ้
ตอนนี้เรามุ่งหน้าตรงนี้แล้วครับทุกคน
ผมกลับไปทำงานเนี่ย ผมจะคุยกับเถ้าแก่ผมว่าจะให้เถ้าแก่ผมมาซื้อที่แถวนี้นะ ผมจะมาเฝ้าสวน ผมจะไม่ขายหมูแล้ว
ดูส้มโอ ดูส้มโอ
ส้มโอทุกคน ส้มโอ ส้มโอ ดูดิ
เขาไม่กินนะ ทิ้งนะ
ร่วงไว้ตรงนั้นเลยอ่ะ
โอ้ย ส้มโอทุกคน
ปล่อยนอนทิ้งเลย
แล้วเราก็มาถึงนะท่านผู้ชมครับ
ทำไมต้องทิ้งอย่างนั้นอ่ะบ่าวโบ้
เอ้า
ขายอ่ะ
คือเหมือนปลูกโชว์อ่ะ คือมีกินมีเหลือแล้วบ่าวแจ๊บ มีกินมีเหลือแล้ว
เพราะตรงนั้นเป็นไร่ด้วยเนาะ เป็นรีสอร์ท เป็นสถานที่แบบว่าให้คนมาเที่ยวพักผ่อนโดยคน โอ้
ลงไปตรงนี้ใช่ไหม
ครบวงจรพี่น้อง ครบวงจรพี่น้อง โอ้โห เป็นแลนด์ขึ้น
เขาจัดตรงไหน
คอนกรีตตรงนั้นดูคักแท้
ใช่ ใช่ ใช่
ดูเนิน สเต็ปเนินขึ้นคักเลยนะ ป๊าด ตรงนี้น้องงามมาเลยนี่
เดี๋ยวลงนี้ก่อนนะอาจารย์
อุ้ย โอ้ เพิ่นเฮ็ดมาไว้ตรงนี้เนาะ
มาถึงแล้วครับทุกคน
มาถึงแล้ว
ติดต่อมาครับทุกคน ต้นไม้แคมปิ้ง ต้นไม้แคมปิ้ง นั่นแหละ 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 ต้นไม้แคมปิ้ง ต้นไม้แคมปิ้งทุกคน นี่
เรามาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับ
มีห้วยไหม น่าจะมีนะ ห้วย
โอ้ โอ้
ตรงไหนเขาติดต่อ
ก็ที่มาตรงนี้ ติดต่อเจ้าหน้าที่แคมปิ้ง
นี่นั่งรออยู่
มันจะถ่ายติดแถวนู้นเลย
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแต่
เราไปดูข้างล่างกันนะครับ โอ้โห ภูเขา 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 โอ้โห ว้าว ปิดแล้ว ปิดแล้ว อ้าว ค่ำคืนนี้เราจะนอนที่นี่กันพร้อมกับบ่าวต้นและก็บ่าวแจ๊บกันนะครับ สมใจนะฮะ
สุดยอด สุดยอดมากครับ
มีอิจฉาเนี่ย อิจฉาเลยครับ อิจฉาคนไทยนะครับ มีดีๆ แบบนี้นะฮะ อ้าว ลงมา วันนี้เราจะพากันมาในค่ำคืนแห่งความสุขนะท่านผู้ชมครับ สิ่งที่รอคอยก็มาถึงนะฮะ วันนี้นับถอยหลังมาตั้งหลายวันนะฮะ วันหยุดก็ได้มาเห็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าสวยงามเป็นธรรมชาตินะฮะ อุดมสมบูรณ์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เรานอนที่นี่กันนะฮะ มากับเด็ก นี่เลย อันนี้แฟนบ่าวต้น ตื่นหรือยังข้างหลัง อ่ะ ถ่ายหน้าตาคนตื่น <laughs> เอาละท่านผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะฮะ แล้วก็พิสูจน์กันว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาเราไหมนะฮะ บ่าวแจ๊บนะฮะ บ่าวโบ้ บ่าวต้น แล้วก็บ่าวตู่นะฮะ พร้อมด้วยแฟนบ่าวแจ๊บ บ่าวต้นนะฮะ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ